ลูกจ๋าวันนี้แม่จะไปคลอดน้องลูกอยู่กับตายายนะ
เย้หนูได้ไปอยู่กับคุณยายคุณย่า เดี๋ยวจะพ่อไปส่งนะ ครับ ครับ
จะเอาไม้ให้เพื่อนไปกับพอใจ เพนไปกับพอใจ สวัสดีค่ะคุณตาคุณยาย
สวัสดีครับคุณปู่คุณยาย
และ เด็กชาย เก่งก็พา
สวัสดีครับ
คุณยายก็พาเด็กชายเก่งไป
คุณปู่คุณย่า
คุณปู่คุณย่าค่ะวันนี้แม่จะไปคลอดลูก ช่วยฝากเด็กชายเก่ง ไปอยู่กับคุณตาคุณยายได้ไหมคะ ทำไมต้อง ฝากเก่งไว้ด้วยล่ะจ๊ะ เพราะว่าแม่จะไปคลอด ฝากเด็กชายเก่งอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ได้เลย กระโดดด้วยสิ
เย้
เด็กชายเก่ง ก็ไป คุณย่าชอบปลูกต้นไม้ เด็กชายเก่งก็ชอบปลูกต้นไม้
เออ นี่นี่ดอกอะไรครับ
นี่ดอกกุหลาบผักบุ้ง เฮ้ย
อ่ะ
มะนาว
คนหลักเอ้ย เจ็บชายแก่
เดี๋ยวเดี๋ยวยายจะพาหนูไปเก็บผักด้วยนะ
เย้ น้ำคงแล้วนะ
เอาตกใส่ตัวเอง
รอบนี้ตลกใช่ไหม
คุณปู่ชอบอ่านนิทาน
ใช่ใช่
หลานก็ชอบอ่านนิทาน
ไม่มี พูดสิ เย้ หนูชอบอ่านนิทาน เขียน สนุกไหม
สนุก สนุก สนุก
สนุกมากมากเลย พรุ่งนี้อ่านให้ผมฟังโอเคไหม ได้เวลานอนแล้วสิ ใช่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวปิ๊กโทรหากันได้หรอ ปู่ กับคุณยาย พา เด็กชายเก่งนอนแต่ นอน ตอนอันนั้นยามา
นี่ก็
คุณยายพา
ส่วนเลย
คุณปู่กับคุณย่าพาเด็กชายเก่งนอน ได้เวลานอนแล้ว นี่ เล่นเกมเว้ย คืนนี้นอนหลับฝันดีนะ
ใจใจไหมเนี่ย <laughs>
ฝันดีนะหลาน ครับผม
อันนั้นอะไร
โอ้ยแขนหัวใหญ่เลย
ไม่ชอบ
วันนี้คน
ทำไม
จะนอนหลับฝันดี
อุ้ย
มันจะใครจะมาเจอ
คุณยาย
น้องเก่งมากเลย น้อง
แต่เด็กชาย
เทพมาก
เก่งนอนไม่หลับเพราะคิดถึงคุณพ่อกับคุณแม
พยายามแป๊บเดียวจนได้
่
เออคิดถึงคุณพ่อคุณแม่จัง ถ้าได้ดวงดาวฝันดีต้องนอนหลับแน่ๆเลย
ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องร้องไห้นะ
เดี๋ยวฉันจะพานกฮูกกับฉันไปหาดวงดาวฝันดีมาให้เธอ
มิ้น
ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะค้างคาว
นกฮูกกับค้างคาว
ขอบคุณครับ
ก็ ไป
หาดวงดาว เจ็บ ลาว
นกฮูกกับค้างคาวก็บินไปหาดวงดาวดวงที่หนึ่ง
ดวงดาวจ๋าไปเป็นดวงดาวฝันดีให้กับเด็กชายเก่งหน่อยได้ไหม
ไม่ได้หรอกจ้ะเพราะ ไม่ได้หรอกจ้ะเพราะว่าวันนี้ดวงจันทร์ลาหยุดฉันต้องช่วยส่งแสงแทนพระจันทร์จ้ะ แย่จัง
เราไปหาดวงดาวดวงที่สองกันเถอะ
บิน
สอง
บินบินบิน บินบินบิน
มิ้นท่องตอนไหนวะ
และนกฮูกกับค้างคาวก็บินไปหาดวงดาวดวงที่สอง
เราจะถึงแล้วล่ะ
เอ้าไม่เห็นมิ้นท่องเลย เอาเหรอ
ดวงดาวนี้น่ารัก
ดวงดาวจ๋าไปเป็นดวงดาวฝันดีให้กับเด็กชายเก่งหน่อยได้ไหม
อันนี้ อันนี้กาก้าไหม
ไม่ได้หรอกจ้ะเพราะว่าวันนี้ดวงจันทร์ลาหยุดฉันต้องส่องแสงแทนพระจันทร์จ้ะ
ไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ย
แย่จัง
เราไปหาดวงดาวดวงที่สามกันเถอะ
และนกฮูกกับค้างคาวก็บินไปหาดวงดาวดวงที่สาม
อุ้ยคนนี้เลยอ่ะ
อยู่ตรงไหนล่ะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
นั่นไงนั่นไง
นั่นไงดวง
นั่นไงนั่นไงดวงดาวดวงที่สามเราลองขอดูกันเถอะ
ดวงดาวจ๋าไปเป็นดวงดาวฝันดีให้เด็กชายเก่งหน่อยได้ไหม
ไม่ได้หรอกจ้ะเพราะว่าวันนี้พระจันทร์ลาหยุดฉันต้องส่องแสงแทนพระจันทร์จ้ะ
เออแย่จัง เราลองไปหาดวงดาวครบครบสิบดวงกันเถอะ
และนกฮูกกับค้างคาวก็บินไปหาดวงดาวดวงอื่นๆ
ดวงดาวจ๋าไปเป็นดวงดาวฝันดีให้กับเด็กชายเก่งหน่อยได้ไหม
ไม่ได้หรอกจ้ะ เพราะว่าวันนี้ดวงจันทร์ลาหยุด ฉันต้องช่วยแสงแทนพระจันทร์จ้ะ แย่จังเราจะทำยังไงดี
เราลองไปหาหิ่งห้อยดูกันเถอะ
และนกคู่กับค้างคาวก็เห็นแสง ระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้า นั่นแสงมาจากไหนเนี่ย
เราลองเข้าไปถามกันเลย
และนกคู่กับค้างคาวก็บินเข้าไปถามดวง
หิ่งห้อยนั่นเอง เราลองถามคุณหิ่งห้อยใจดีดู เผื่อจะได้ไปเป็นหิ่งห้อยฝันดีให้กับเด็กชายเก่ง
หิ่งห้อยจ๋าช่วยมาเป็นหิ่งห้อยฝันดีให้กับเด็กชายเก่งหน่อยได้ไหม ได้สิจ๊ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเธอตามฉันมานะ
แป๊บนึงบินเดี๋ยวให้ และหิ่งห้อยก็บิน ตามนกฮูกกับค้างคาวไป ค้างห้อยเยอะ ไปนะเลย
หิ่งห้อยจ๋าไปเป็นหิ่งห้อยฝันดีให้กับเด็กชายเก่งหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ ได้เลยจ้ะ
ถ้างั้นตามฉันมานะ
และ นกฮูกกับ และหิ่งห้อยก็บินตามนกฮูกกับค้างคาวไป ไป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  เด็กชายเก่งเหรอ เด็กชายเก่งล่ะ เด็กชายเก่งแล้ว เด็กชายเก่ง เด็กชายเก่ง เด็กชายเก่งอยู่ไหน เด็กชายเก่งพวกเราพาดวงดาวฝันดีมาแล้ว
เด็กชายเก่ง พวกเราพาดวงดาวฝันดีมาให้แล้ว
เย้ดีใจจัง คืนนี้ต้องนอนหลับแน่ๆเลย จบแล้วค่ะ เด็กชายเก่งดีใจมาก
ยังไม่ได้จบสักที